สวัสดีครับน้องชายชาโด้ โอ้เตะเป้าเมื่อกี้นี่เปี้ยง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 เลย
ครับ
เหงื่อออกเป็นเม็ดไง
ครับ
เราหยุดไปนาน มากเท่าไหร่ครับจำได้ไหม
ปีกว่าๆต่อยครั้งสุดท้ายเมื่อหกธันวาหกสาม
สาม
หกหรือแปดนี่แหละ
อืมไฟนั้นก็พลาดโดนกุหลาบดำ
ครับ
หยุดไปแล้วก็กลับมาครั้งนี้นี่มาเก็บตัวไปซ้อมสิงห์มาวินเลย
ใช่ครับ
เป็นไฟแรกไหมที่ที่
ไฟต์แรกครับ
เป็นไงสภาพร่างกายอุ้ยดูเหงื่อดูเหงื่อเนี่ยออกเป็นเม็ดเลย
ก็ซ้อมแล้วก็ รายการเลื่อนบ้างถอนบ้างครับหลายรอบครับ
เลื่อนบ้างถอนบ้างไฟนี้เป็นไฟแรกไหมที่กลับมา
ไฟแรกครับใช่ครับ
เราเจอกับโลโบ้กี่ครั้งแล้วทั้งหมด
สามครั้งครับผม
สามครั้งสามครั้งที่ผ่านมามีแพ้มีชนะมีเสมอ
ครับผม
ครบเลยไฟนี้เราเตรียมอาวุธอะไรเป็นพิเศษครับ
ครับ ก็ น่าจะ ยังเอาไว้ดูบนเวทีดีกว่าครับ
อืม
เดี๋ยวคู่ต่อสู้จะรู้
ในในสามไฟที่ผ่านมาไฟล่าสุดนี้เราแพ้ชนะ
ชนะครับ
ชนะลูกเกมมันเป็นไง
ก็เราเดินครับเราเดินบ้างเราชิงเดินบ้างเพราะว่า
อืม
สองไฟล์แรกก็คือเราปล่อยให้เขาเดินแล้วเราก็อันนี้แต่ว่าก็คุมไม่อยู่
อืม
ก็เลยมาครั้งที่สามก็เลยชิงเดินบ้าง
อืมเห็นไฟที่แพ้อยู่ที่นครศรีธรรมราช
ครับผม
วันนั้นนี่เราก็มองว่าเราไม่น่าแพ้
ครับใช่ครับ
ต่อยกันสนุกเลยนะ
ครับ
ไฟนี้เป็นไฟที่สี่แล้ว
ครับผม
น้ำหนักเป็นไงเราหยุดไปนานๆ
ก็หนักขึ้นมาเยอะครับ
ปล่อยๆตอนนี้กิโลครับ
เจ็ดสิบสี่ครับเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ครึ่ง
เจ็ดสิบสี่ เราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสิบสี่ทำเยอะไหม
ก็แปดโลครึ่ง
แปดโลมันเยอะไปไหมเราหยุดไปนานลดถึงแปดโลครึ่ง
มันก็มันถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะครับแต่ว่า ครั้งที่แล้วที่ว่าจะต่อยกับพี่วงศิริผมก็ทำไปถึงร้อยสี่สิบสี่แล้ว
อ๋อคือเราทำประจำอยู่แล้วเจ็ดแปดโลแต่ว่าหยุดนานหน่อย
ครับ ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
เรามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่สิงห์มาวินกี่วันแล้ว
ก็อยู่นี่ตลอดครับเพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาแล้วก็
อ๋อ ตั้งแต่ย้ายมาก็เก็บตัวอยู่นี่ตลอดแต่ว่ารายการขึ้นบ้างเลื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าวันที่เจ็ดนี้ไม่เลื่อนแล้วนะ
ครับ ครับ ไม่เลื่อนครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
ความมั่นใจในภาคนี้กลับมาผมความมั่นใจมุ่งมั่นเราตั้งเป้าไว้ไงบ้างครับ
ก็อยากจะ ซื้อรถสร้างบ้าน
อืม
เป้าหมายของผมเลยครับ
เป้าหมายคือกลับมาภาคนี้ต้องมีรถมีบ้าน
ครับผม
ตั้งใจเต็มที่
ครับแม่ได้สบาย
แล้วที่หยุดมา ที่ที่อ๋อพ่อแม่ได้สบายแล้วที่หยุดมาเราเป็นเพราะอะไรเราถึงหยุด
ที่หยุดแล้ว
ใช่ครับ
ก็มีปัญหา
มันยังไม่ลงตัวไม่ลงรอยแต่ว่าตอนนี้เคลียร์ขาดสายๆเลย
ครับ ครับผ่านแล้ว
ไม่มีอะไรที่คาใจแล้ว
ครับผม
ก็ขอตั้งเป้าอีกภาคหนึ่ง
ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเราเป็นคนจังหวัดไหนตาก
จะ จังหวัดตากครับ
ปีนี้ยี่สิบสองแล้ว เอาละฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่จะติดตามเชียร์เราในวันที่เจ็ดนี้นะครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยติดตามเชียร์ด้วยนะครับผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ
ครับผมน้องก็ขอให้โชคดีครับผมครับผมครับ ครับนี่ก็เป็นร่างกายของชาโด้ครับ